และอย่างไอ้พวกเนี้ยไซส์ในบ่อเนี่ยมีไซส์ไหนบ้างมันมันใหญ่ขนาดไหน
ก็คือปกติอ่ะมันใหญ่ได้ถึงร้อยถึงสองร้อยโล
Every night in my dreams.
เฮ้ยถ่ายไว้ ไอ้นี้นี่ต้องถอดรองเท้าไหม
ถอดมันจม
ถอดสิครับ รองเท้าหาย จะบอกนะว่าใส่แตะลงไปด้วย
ใส่ไป
พี่มาร์คแบบยื่นห่างนิดนึงนะ
ดันหางดันหาง
เอาสิเอาสิ
เอาหัวปลาไปทางนู้น
ไม่เอาไม่เอากลัว
เร็วๆ
ไม่เอา
อ่าจับตรงนั้น
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่นะครับบ่อของชาวประมงนะฮะในอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งเขาได้บอกกับพวกเรานะฮะว่าในบ่อนี้มีสัตว์ประหลาดนะฮะที่ซ่อนอยู่นะครับและสัตว์ประหลาดตัวนี้นะฮะเขาบอกว่ามันคือ Goliath grouper นะครับหรือปลาหมอทะเลไซส์ยักษ์นะฮะยักษ์แบบยักษ์เบิ่มๆเลยนะฮะและเดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันนะครับผมจะให้พวกพี่ๆเขานะลงอวนนะครับเพื่อที่จะลากเจ้าปลาหมอทะเลนะฮะไซส์ใหญ่ๆมาให้ทักตัวหนึ่งนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยปลาหมอทะเลเนี่ยจะอยู่ในร้านอาหารที่แบบระดับภัตตาคารแล้วเขาขายกันโลนึงนะเนื้อมันนะโล สองพันห้าร้อย สามพัน ไอ้เหี้ยนึกว่าเนื้อวากิวเดี๋ยวมาลองดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลาไซส์อะไรแล้วจะมาทำเมนูอะไรครับผม โอเคก็อย่างไอ้บ่อข้างหลังเนี่ยมันคือบ่อที่เขาเลี้ยงปลา
เออ ใช่
ปลาหมอทะเลนี่มันต่างกับปลาเก๋ายังไงพี่
เนื้อมันจะมันกว่าชั้นไขมันที่ระหว่างหนังกับเนื้อมันจะเยอะกว่า
อ่า แล้วหนังหนังมันกรอบป่ะไอ้พวกที่แบบเราไปกินร้านอาหารแล้วมันบางทีเจอปลาที่มันหนังหนาๆกรอบๆนั่นเกี่ยวป่ะ
จริงๆอ่ะปลาหมอทะเลหนังอ่ะมันจะมีความกรุบกว่าแต่มันไม่ได้เหนียวนะ
อืมแล้วอย่างไอ้พวกเนี้ยคือไซส์ในบ่อเนี่ยมีไซส์ไหนบ้างที่เขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นที่ระดับสัตว์ประหลาดใหญ่แบบมันมันใหญ่ขนาดไหน
ก็คือปกติอ่ะมันใหญ่ได้ถึงร้อยถึงสองร้อยโล
ไอ้สายพันธุ์เนี้ยนะ
ใช่ที่ประเทศไทยอ่ะจะมีสตูลลูกแก้วเงี้ยแต่ว่าเป็นเป็นปลาธรรมชาติทีเนี้ยปลาธรรมชาติเนี่ยปีนึงแม่งตกได้หนเดียว
อ่าอ่า อ่า อ่า
สองหนปลาขึ้นไม่กี่ตัวเราก็ต้องมาขยายพันธุ์เลี้ยงครับ
อ่า อ๋อ
พันธุ์เนี่ยมันก็นำเข้าจากต่างประเทศมาใช่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เอามาเลี้ยงต่อซึ่งเลี้ยงในบ่อเนี่ยพอมันโตเนี่ยหนึ่งเนี่ยสามปีมันได้ถึงสามสิบโลเงี้ยสามปีถึงห้าปี
อ่า อ่า ไอ้เหี้ยปลาตัวหนึ่งเลี้ยงสามถึงห้าปี
ใช่แล้วหกสิบโลเนี่ยก็อยู่ประมาณห้าถึงเจ็ดปีแล้วแต่ต้องอยู่อาหารด้วย
โอ้ เจ็ดเคคือปลาตัวหนึ่งเลี้ยงกันไปสิบปีเออไม่แปลกไอ้เหี้ยนี่แม่งแพง
ใช่ แล้ว บางทีอ่ะทำแค่แค่นึ่งมามันขีดละหกร้อยอ่ะ
เออ โอ้
ขีดละหกร้อยก็เท่ากับทูน่าเลยฮะ
ไอ้เหี้ยนึกว่า bluefin ไอ้สัตว์โอเคไปเดี๋ยวเราถึงเวลาไปลุยกัน
เออ ไป
Every night in my dreams.
ไอ้นั่นจริงหรือคอนเทนต์เมื่อกี้เนี่ย
ยังไม่ทันได้ปลาจัดได้เปียก
ธรณีสูบ
ไอ้นี้นี่ต้องถอดรองเท้าไหม
ถอดมันจม
ถอดสิครับ รองเท้าหาย จะบอกนะว่าใส่แตะลงไปด้วย
ใส่ไป
มาแล้วปลาเรามาแล้ว
จับเชือกดีๆนะ
เอาดิวดิวเข้ามาด้วย
ได้ครับ
เฮ้ยเนี่ย ว้ายเหี้ยมาตรงนี้แล้ว
พี่มาร์คแบบยื่นห่างนิดนึงนะ
ดันหางดันหาง
อ่าจับตรงนั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เยี่ยดูหลังแม่งดิสัตว์หนาแม่งโอ้โหเยี่ยมึงใจเย็นก่อนไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้
เอาดิ
เอาหัวปลาไปทางนู้น
ไม่เอาไม่เอากลัว
เร็วๆ
ไม่เอา มาครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าวันนี้เราจะเอาไอ้กระจอกตัวนี้ไปทำเมนูอะไรนะครับโอ้โหเห็นเขาบอกว่าไอ้นี่มันน่ากลัวแรงเยอะไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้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 ยมึงใจเย็นก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจ้าของบ่อปลานี่คืออะไรมึงจูงปลาหมอทะเลมาว่ายน้ำเล่น ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาทีดิ
ฮะ
เอามุกนี้ทีดิ
อะไร
มุกมุกเลี้ยงหมามึงจับไว้เดี๋ยวให้เมย์เฟิร์สไอ้เหี้ยตัวมึงอย่างใหญ่เลยมึงกลัวเหี้ยเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา เหี้ย สัตว์กูแม่งโดนหนามแทงยังร้องยังหมาเลยเหี้ย
เก๋าไม่เก๋าอ่ะ
อะไรวะ
เจ๊บอมโดดลงไปเลย โดดไปเลย เอาภาพ เอาภาพ
เอาภาพเลยเหรอ
เอาภาพด้วย
ผมอะเรียนโรงเรียนว่ายน้ำมาเขาสอนท่าโดดลงมาเลย
เร็วเร็ว นี่
คุ้มแล้วเฮียสองหมื่นแปดวันนี้ไอสัตว์คุ้มแล้ว
ใส่ทุกคน
ไอเฮียเวียนเป็นกะหรี่เลยสัตว์
พอพี่ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมแล้วแล้วพี่ก็หงายหลังไปอ่ะได้สักช็อตนึง
ไอ้หมาบอกพอเหอะลงลงไปเดี๋ยวไม้เสียบไปมึงเชื่อกูยัง
พอแล้ว ช็อตผมเยอะแล้วพี่ อ่ะ
cooking ไง cooking
จับปูแม่งก็ง่ายจับปลาหมอแม่งก็ง่ายไอ้เหี้ยมึงเชื่อยังเป็นไง
จับปลาก็ง่าย เชื่อกูเชื่อมึงหมดแหละสัตว์โอ้ และตอนนี้นะครับปลาหมอทะเลไซส์สามสิบกว่าโลนะฮะได้ขึ้นมาถึงบนบกเป็นที่เรียบร้อยนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันจะเอาไปทำเมนูอะไรบ้างนะฮะและจะอร่อยแค่ไหนนะครับตามมาดู แล้วตอนนี้นะครับเรากำลังจะทำการปลิดชีวิตนะครับโดยการแยงหัวมัน
ได้
แยง
มันน็อกหรือเปล่าเพราะว่าเกมต้องดิ้น
อุ้ยเหี้ยอยากให้ดิ้นก็ดิ้นให้ดูเลยไปหนึ่งที มาครับเชฟบอมเดี๋ยวเชฟบอมจะแลกไงบ้างตัวนี้
ก็ตัวนี้เดี๋ยวแบ่งตามสัดส่วนเขานะครับ เพื่อไม่ให้เกิด waste ผมอยากให้มันใช้ได้ทั้งตัวเลย เดี๋ยวเราเลาะเอาตัวเนี้ยอ่ากระดูกมังกรที่ผมเคยทำให้พี่มาร์คชิมที่ร้าน
ครับ อ่าอ่าอ่าอ๋อ
อ่าแล้วก็ โคนหางตรงเนี้ยคือเราตัดให้ติดเนื้อเลย เพื่อที่จะไปทำเมนูแล้วขายได้
อ่า ที่เราที่เราทำกันคือของไอ้ปลาหน้ากากทอง
อ่าหน้ากากทอง
โอเค
แต่ตัวนี้น่าจะมันกว่าเยอะเลยครับไซส์ใหญ่กว่า
โอ้แม่ง
ปกติเวลาเขา fillet เขาก็จะ fillet นี่ถูกไหมครับแค่ fillet ปกติปาก
อืม อืม
ปากแล้วก็ออกมาเป็นชิ้น
อืม
ใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมี waste ตรงกระดูกกลางอ่าใช่ไหมครับ
อ่า
ซึ่งถ้าถ้าเราหั่นแบบที่ผมบอกมันก็คือจะไม่ได้ทิ้ง
โอเค โอเค
สุดท้ายมาละอยู่ที่เชฟบอมเฉย
กะจะมาสบายสบาย
เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อย
กำลังใจกำลังใจมาก
เอาไปป้อนเชฟป้อนป้อนหน่อยอย่าเอาที่กินแล้วนะ
เอาขึ้นแล้ว อืม ครับผม
โอ้โห ลืมอะไรไม่ลืม ลืมขอดเกล็ดโอ้โห
เอาเดี๋ยวมันไม่เป็นคอนเทนต์มันจะง่ายๆ
งาน งานหยาบเลยอีขอดเกล็ดเนี่ยบอกให้
โหเนื้อสดมาก
ไม่สดก็เฮียเลยครับเชฟเมื่อกี้มันยังเป็นๆอยู่เลย
มันยังจะ มันยังจะล่อหน้าเราอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ย
มันจะไม่สดได้ไง มันยังจะงัดหน้ากูอยู่เมื่อกี้เชฟ
ไอ้มาร์คกลัวเลย
เป็นไงเมื่อวานตอนแรกเอ้ยมีสิบแปดโลแล้วมึงพูดว่าไง
ไม่ชอบไม่ชอบเล็กไป
เล็กไปเออ
แล้วมีคนแม่งโม้โอ้โหห้าสิบโลหกสิบโลมาถึงสิบแปดโล
อ่ะงั้นพรุ่งนี้เอาห้าสิบโลมาเลย
เอามาทำเฮียอะไรพอแล้ว
<laughs> บอกเฮ้ยมาบอกพรุ่งนี้สั่งห้าสิบโลเช้ามาเชฟแม่งเช็คเอาท์ไปหมดเลย
โอ้โหพอแล้ว พอแล้ว ไม่ใช่ เฮียกลับหมดกลับกันหมด และแล้วตอนนี้นะครับตัวปลาหมอทะเลนะฮะได้ทำการแล่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและหลังจากนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันนะฮะการทำอาหารระหว่างสองเชฟนะครับคนที่หนึ่งนะฮะคือเชฟเมย์นะครับเจ้าถิ่นจากร้านครัวระดานะครับและท่านต่อไปนะครับจะเป็นเชฟชายนะฮะจากร้านซูชิฮานะวันนี้ผมจะให้ทั้งสองคนมาทำการประชันเมนูนะครับที่มาจากตัวปลาหมอทะเลและเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เมนูอะไรออกมาบ้างจัดไป
ส่วนหนึ่งที่ผมเลือกมานะครับ เนี่ยเป็นตัวนี้เป็นซี่โครงนะครับ
อ่า
คราวนี้ผมจะนึ่งแล้วผมจะแค่เอาแต่เนื้อขึ้นมา เดี๋ยวจะจะทำอะไรเดี๋ยวรอดูครับ
โอเคครับผม
ผมได้แล้วเนี่ยเป็นชาโครงแล้วก็
เป็นส่วนของ
ตัวนี้เป็นเป็นขี้ของ
คีบของมันนะครับ
ใช่ใช่
เชฟเมย์แล้วครับ
ของผมก็จะเป็นกระเพาะครับ
กระเพาะ
กับตับนะฮะ
มาดูกันว่าจะเป็นเมนูอะไรเอ่ย
ใช่ อันนี้ผมขอ spoil นิดนึงนะครับ ผมจะต้มซีอิ๊วแบบญี่ปุ่น แต่ใช้วัตถุดิบแบบไทย
อ๋อโอเคครับผม
อ่า
ผมก็จะเป็นแบบไทยไทยไทยจ๋าเลย
โอเคครับผมอ่าของพี่ต้องเอาไปต้มก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะเอาตัวกระเพาะเขาไปต้มก่อนนะเพราะกระเพาะเขาจะมีกลิ่นคาวแล้วก็มีเมือกแล้วเอาเมือกออกแล้วก็มันจะค่อนข้างเหนียวนิดนึงเหมือนกระเพาะหมูอะฮะ
ครับ
อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
ผมมาดูเชฟชายครับเชฟชายทำอะไรครับ
เดี๋ยวตัวนี้ผมต้องทำความสะอาดมันก่อน เพราะว่ามันมันจะมีเกล็ดเล็ก ๆ อยู่ตามพวกนี้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดก่อนที่เราจะต้มซีอิ๊วนะ
อ่าโอเคครับ
และตอนนี้นะฮะอาหารก็เสร็จครบทุกจานแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะฮะที่เมนูของเชฟชายทั้งสามเมนูเล่าให้ฟังหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ตัวแรกครับผมได้โจทย์มาเป็นตัวก้างปลาครับเวลาลูกตัดแต่งขึ้นมาแล้วมีก้างปลาตรงนี้ครับผมเอาไปนึ่งให้มันพอสุกพอประมาณใช่ไหมแล้วผมก็ขูดเอาตัวเนื้อนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยแบบเหมือนคาราเงะของญี่ปุ่นแต่ว่าใช้ส่วนผสมของอาหารไทยทุกอย่างเมนูไทยทุกอย่างอันนี้เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยนะครับ
อ่า ครับ โอ้โห จัดไปมากันที่เมนูถัดไปอันนี้เป็น
เมนูเมนูต่อไปก็จะหนักนิดหนึ่งครับก็อันนี้แนะนำทานกับข้าวนะครับเป็นต้มซีอิ๊วแบบญี่ปุ่นแต่ว่าใช้วัตถุดิบแบบไทยเหมือนเดิมเพราะว่าครัวเราเป็นครัวไทยนะครับ
ครับ ครับ อ่า อ่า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 
ผมใช้วัตถุดิบแบบไทยอันนี้
โอเค
รับรองว่าละมุนลิ้นแต่ว่า
อันนี้เป็นส่วนไหน
อันนี้เป็นส่วนแบบติดคีบใต้ท้องเขาครับจะ
แล้วก็ตัวนี้แถมมา
ตัวอ่าตัวนี้ผมแถมมาครับอันนี้ผมผมมีเวลาเหลือผมก็เลยขอขิงนิดนึงเออตัวนี้มีขิงด้วยนะเนี่ยอ่าตัวนี้เป็นแบบซี่โครงที่มัน
เป็นอะไร <laughs> โอเคแล้วก็มาทอดแม่งเหมือนตอนแรกนึกว่าปีกไก่
ใช่ครับทอด ไม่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 ใช่ chicken rib นะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นส่วนท้องแล้วผมเอามาทอดเหมือนคล้ายๆคาราเงะ
<laughs> โอเค ชิมก่อนเลยน้ำจิ้ม
ญี่ปุ่นนิดนึง
โอเค
แต่ว่า
ของญี่ปุ่นนิดนิด
นิดนิดนิดนึงเพราะว่าไม่มีส่วนผสมอะไรของญี่ปุ่นเลยแต่ว่าพยายามพยายามดัดแปลงนิดนึงครับอ่าของผมเป็นประมาณนี้ครับ
นิดเดียว <laughs> โอเค จัดไปครับ โอเคครับมาครับ ถัดไปนะครับจะเป็นฝั่งของเชฟเมย์นะครับเชฟเจ้าถิ่นนะฮะเจ้าของร้านครัวรัตดาของเรานี่เองนะครับผมโจทย์เราค่อนข้างจะง่ายนะเนี่ย
ค่อนข้างจะยากมากเลยครับ
<laughs> อันนี้เป็นเมนูอะไรว่ามา
อันนี้เป็นกระเพาะปลาตุ๋นน้ำแดงก็จะมีเป็นเอ็นหูหนูขาวเนื้อปูก้อนแล้วก็จะเป็นตัวกระเพาะปลานะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูข้าวราดปกติ
อ่า ครับ โอเค อืม
สำหรับความถนัดของผมนะครับเป็นอาหารจานด่วนจานเร็ว
เป็นตับปลาหมอทะเล
เป็นตับปลาหมอทะเล
เอามาทอดกระเทียม
ทอดกระเทียมครับผม
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จานแรกกันเลย
ไม่สุก
นี่มันไก่จ้อยเลย อืมอร่อยนี่นะครับซี่โครงปลานะไอ้เหี้ยกูนึกว่าปีกไก่ใหญ่ชิบหายแล้วดูเนื้อเลยโอ้โห อืมเนี่ยโคตรดี อืมกรอบเนื้อข้างในแม่งนุ่มมากนุ่มแต่หนึบดูกระดูกแม่ง ถูกกลางนี่แทงคอเลยเนี่ย ต่อกันที่เมนูสุดท้ายของเชฟชายนะครับกระดูกปลาตุ๋นแบบต้มซีอิ๊วสไตล์ญี่ปุ่นแต่ไม่มีวัตถุดิบญี่ปุ่น ถ้าคุณจะชนะนี่คุณชนะเพราะเมนูนี้เลยเนี่ยคือจริงๆรสชาติมันไม่ค่อยดีนะแต่ว่าครีบมันดีครีบปลามันดี
ไม่แล้วแล้วมันฉลาดนะเอาเมนูนี้มากินเมนูอื่นแม่งแดกไม่ได้นะแม่งเค็ม
มากันที่เมนูแรกนะครับของเชฟเมย์นะครับตับปลาหมอทะเลไอ้ที่นี่คือแบบไทยแลนด์อังกิโมะแม่งคือตับปลาที่แบบเรียกได้ว่าอยู่ในระดับต้นๆนะครับของตับปลาไทยเลยก็ว่าได้ถ้าของดีขนาดนี้แล้วยังทำไม่อร่อยไอ้เหี้ยต้องต้องไปรักษาตัว อืม อืมมันคือฟอกาค่ะถ้าใครที่คิดนะว่าตับปลาแม่งคาวมึงคิดผิดมากไอ้เหี้ยมันไม่ใช่กับปลาที่สดขนาดนี้และไม่ใช่กับปลาหมอทะเลด้วยนะครับตายไปเลยสัตว์จานนี้
รู้ผล
และนี่คือเมนูสุดท้ายนะครับของวันนี้นะฮะเป็นจานของเชฟเมย์นะครับซึ่งเป็นกระเพาะปลาสดและกระเพาะปลาเนี่ยไม่ใช่กระเพาะปลาธรรมดาเป็นกระเพาะปลาที่เชฟบอมแม่งแล่แล้วดีแตกใส่ด้วยผมปึ๊ด <laughs> เดี๋ยวมาลองดูนะครับกระเพาะปลาสดตุ๋นตอนแรกเราก็นึกว่าพี่แกเขาจะเอาไปผัดแบบเผ็ดๆหรืออะไรอย่างงี้มาแนวตุ๋นยาจีนเฉย ไม่ไม่
ชายเชฟเชฟชายทำของหนัก
ตุ๋นแดง อืมที่ texture แม่งดีนะ
จะได้เวลามากกว่านี้สักหน่อยจะ
จะดีกว่านี้ฮะ
จะดีกว่านี้เลย
เอาไปสามวันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับมากินอีกทีอาทิตย์หน้า
โอ้โหเรากินอย่างนี้ไปช่วยประมาณนี้เยอะกว่านี้หน่อย
วันนี้เป็นวันที่ตัดสินไม่ยากเลยเชฟชายแพ้เต็มๆ ไม่แปลกไม่แปลกคือวัตถุดิบที่อยู่ในครัววันนี้มันไม่ใช่วัตถุดิบที่มีที่อะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวเชฟเขาก็เป็นเชฟญี่ปุ่นเนาะก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้แปลกอะไรแล้วด้วยบางบอกว่าตัวจริงตัวผมเองชอบกินตับปลาหมอทะเลมากแม่งอร่อยมากนะครับแล้วก็ยังไงวันนี้นะครับขอจบคอนเทนต์นะฮะที่เราจับปลาหมอทะเลตั้งแต่ช่วงบ่ายๆจนมาทำอาหารถึงเย็นนี้นะฮะแล้ววันนี้นะครับขอบคุณร้านนะครับครัวลัดดาของเชฟเมย์นะครับร้านนี้นะฮะตั้งอยู่ที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเรียนเชิญนะฮะใครที่อยากจะกินอาหารทะเลนะครับสดๆนะฮะอร่อยอร่อยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับผมแต่เมนูนี้ไม่มีนะ <laughs> นานๆมีทีนานๆมีที
มีเฉพาะช่วงเทศกาล
มีเฉพาะช่วงเทศกาลนะครับก็ถ้าเป็นช่วงปกติก็มีจะมีพวกปลาเก๋าที่เป็นเอ่อเก๋ามุกมังกรที่เป็นเก๋าไฮบริดพวกนี้มีตลอดนะฮะปลากระพงแดงเขี้ยวกระพงแสมนู่นนี่นั่นพวกนี้มีตลอดนะก็ยังไงนะครับก็ขอบคุณมากวันนี้นะครับขอจบทริปแต่เพียงเท่านี้แล้วเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ